สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND ของเรานะคะ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ วันนี้นะคะเราก็นำเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับสุขภาพมาฝากทุกคนนะคะ คุณต้องแชร์เก็บไว้เลยนะคะ อาหารชนิดกินช่วยทำความสะอาดปอดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่สูบบุหรี่มากเป็นประจำนะคะ องค์การอนามัยโลกผู้ใหญ่หนึ่งในสิบในแต่ละปีเสียชีวิตเพราะการสูบบุหรี่ มันน่ากลัวมากใช่ไหมคะ แล้วก็ มัน บอกให้ทุกคนว่าอย่าสูบบุหรี่เลิกสูบบุหรี่เพราะว่ามันจะ ทำให้เรามีโรคอันตรายมากนะคะ เพราะว่าแต่ที่ทำให้เกิดโรคต่างๆนั้นนะคะ คือการ สารเคมีในควันบุหรี่นะคะ แล้วก็โรคต่างๆนั้น เช่นโรคมะเร็งปอดเพื่อแก้ไขปัญหานี้ เราสามารถ กินอาหารเหล่านี้นะคะ ที่จะช่วยทำความสะอาดปอดของคุณได้ดีขึ้นนะคะ อาหารที่หนึ่งควรกินก็คือขิงนะคะ เช่นเดียวกันกับหัวหอมนะคะ ขิงจะช่วยเปิดปลอดลมปลอดซึ่งช่วยขับไล่เมือกที่เป็นของแบคทีเรียนะคะ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ด้านการอักเสบ ของปอดนะคะ เสียหายกับแก้อาการไอขอบคุณที่คุณสมบัติด้านอนุมูล อิสระของมันนะคะ จะช่วยลดอนุมูลอิสระในการทำความสะอาดปอดค่ะ อาหารที่สองที่ควรกินก็คือว่า เกรปฟรุตหรือก็ส้มโอนะคะ การศึกษาพบว่าการกินส้มโอนี้จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งของหลอดอาหาร และก็ส่วนบนของระบบทางเดินหายใจของ ของคุณลิมอนนอยนะคะ ที่มีสารอนุมูลอิสระเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ต้านเชื้อแบคทีเรียทั้งนี้นะคะ เราจะต้องใช้เวลาหนึ่ง ถึงสี่สัปดาห์เป็นอย่างน้อยในการกินส้มโอนะคะ แล้วก็ปอดของคุณนะคะ จะได้รับการทำความสะอาดอย่างดีเยี่ยมค่ะ อาหารที่สามที่ควรกินก็คือว่า เม็ดถั่วบราซิลนะคะ มันอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็ ซิลิเนียม ซึ่งเป็นสารที่ช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งตามลูกหมากมะเร็ง มะเร็งปอด โรคหัวใจนะคะ แล้วก็หลอดเลือดอุดตันนะคะ อาหารสุดท้ายก็เป็นหัวหอมนะคะ มีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพด้าน หัวหอมนะคะ มีคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพด้าน ต้านโรคต่างๆนะคะ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำความสะอาดสารพิษที่มีอยู่ในปอดได้นะคะ จากการศึกษาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็อิตาลีใช้หัวหอมระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด หัวนะคะ ต่อสัปดาห์จะช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้ใหญ่ กล่องเสียง แล้วก็รังไข่ นอกจากนี้ก็ยังช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนะคะ อาหารนี้ดีมากใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะช่วยทำความสะอาดปอดของคุณนะคะ คุณก็ต้องกินแล้วก็เพื่อสุขภาพดีนะคะ แล้วก็ถ้ารู้ว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์คุณก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนที่เพื่อนรักและห่วงใยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ